สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Live TV คนดัง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แรงสุด สุนารีราชสีมา โพสต์อีโมจิ ชูนิ้วกลางพร้อมข้อความฟาดฝากถึงใคร จู่ๆนักร้องลูกทุ่งตัวแม่อย่างสุนารีราชสีมา ออกมาโพสต์สตอรี่ซัดข้อความสุดเดือด แถมใส่อีโมจิ ชี้นิ้วกลาง อีกด้วยทำเอาแฟนๆนั้นอยากจะรู้ว่าพี่สุนั้นจะฝากโพสต์นี้ถึงใครกันแน่ จู่ๆได้เห็นข้อความสุดเดือด เมื่อตัวแม่ศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่ อย่างสุนารีราชสีมาออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมที่ทำเอาตาลุกวาวกันเลยทีเดียว ว่าแม่สุนั้นฝากข้อความถึงใคร โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ดูมีนัยยะสำคัญ อ่านแล้วมีสะดุ้ง เน้นย้ำไปที่คำว่า โง่ โดยระบุข้อความว่า คนที่คิดว่าคนอื่นโง่ คือคนที่โง่กว่าคนอื่น พร้อมฟาดซ้ำด้วยการแนบสัญลักษณ์อีโมจิ ชูนิ้วกลางไซส์ใหญ่แบบเต็มตาไปเลยทีเดียว เมื่อโพสต์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาขาเม้นบนโลกโซเชียลก็พยายามหาข้อสรุปกันว่า เจ้าตัวนั้นต้องการฝากข้อความไปถึงใคร ถึงแม้สุนารีราชสีมาจะไม่ได้ระบุชื่อ แต่ก็ไม่รู้อีกว่าจะโดนโยงไปถึงเรื่องไหน อะไรหรือเปล่า ต้องรอเจ้าตัวมาตอบเองจะดีกว่า ชาวเน็ตแห่วิจารณ์เสียงร้องปรางกันนรันแบบนี้ สวยเก่งครบเครื่องจริงๆสำหรับปรางกันนรันหรือเลดี้ปราง ซึ่งในตอนนี้เธอกลายเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายเลดี้ปราง โดยปรางเดบิวต์ในเพลงแรกคือ นิทานความรัก ซึ่งก็ได้รับกระแสที่ดี และตอนนี้เธอยังรับงานอีเวนต์ร้องเพลงอยู่บ่อยๆด้วย แต่แล้วจู่ๆก็เกิดดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้น เมื่อใน TikTok ได้มีการพูดถึงการร้องเพลงของเธอ พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากว่าไม่เพราะบ้าง หรือปรางน่ะเหมาะกับการจะเป็นนักแสดงมากกว่า หรือบางคนก็บอกว่าปรางเส้นเสียงดีแล้ว แต่ยังคงต้องพัฒนาไปอีกหน่อย จะดีมากกว่านี้ เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตาม ส่งกำลังใจให้สาวปรางพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งชาวเน็ตนะครับต่างก็ได้มาคอมเมนต์กันดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ปรางเป็นนักแสดงค่ะ ไม่ใช่นักร้อง แต่เขาชอบร้องเพลง ร้องได้เท่านี้ก็เก่งแล้ว ที่เม้นแซะกันนี่น่ะทำได้สักครึ่งของเขายัง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องจ้า ไม่ค่อยรู้เรื่องก็อย่าเพิ่งยืนตอบนะจ๊ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็ยังเป็นนักแสดงอยู่จ้า งงอะไรสาว ก่อนมั่นก็กล้าเอารูปขึ้นด้วย อย่ามาแอคหลุมรูปดอก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า feel ร้องเพลงตอนอาบน้ำถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าและขยันออกงานอีเวนต์ร้องเพลงด้วยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลืมเลยว่าต้นฉบับเคยร้องคีย์ไหนน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเราว่าเขาน่ะเนื้อเสียงดีแต่เขาต้องฝึกอีกแล้วก็ต้องเลือกเพลงให้เข้ากับช่องเสียงของตัวเองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอยากให้พัฒนามากกว่านี้เราก็เป็นคนร้องเพลงไม่เป็นนะแต่ฟังแล้วเกรงทุกเพลงเลยรักนะคะจากใจถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากลับไปเป็นนักแสดงอย่างเดียวดีกว่าค่ะเหมาะกับคุณปรางมากกว่านะเพราะคุณปรางน่ะสวยแต่เสียงในการร้องเพลงอาจจะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าในที่สุดก็มีคนคิดเหมือนฉันเปิดใจครั้งแรกเพชราเผยทั้งน้ำตาความในใจปมเสียชีวิตพระเอกดังมิตรชัยบัญชา ราชินีจอเงินเจ้าของฉายาในตาหยาดน้ำผึ้งเพชราชวราชหลังมาร่วมเป็นเกียรติให้กับหอภาพยนตร์องค์กรมหาชนประทับรอยมือรอยเท้าที่ลานดาราอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยร่วมประทับรอยมือรอยเท้าเมื่อ30 ปีที่แล้วในฐานะนักแสดงภาพยนตร์ที่มีผลงานมากกว่า300 เรื่อง มีแฟนๆภาพยนตร์ที่ยังคงคิดถึงมาร่วมแสดงความยินดีกว่า300 คนแฟนๆยังได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับอดีตนางเอกในตำนานในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 77 ปีเมื่อ 19 มกราคมโดยราชินีจอเงินเจ้าของผลงานภาพยนตร์หลายร้อยเรื่องเปิดใจให้การสัมภาษณ์ซึ่งข่าวนี้ถูกเผยแพร่เมื่อปี 2563 ตัดสินใจออกมาเจอสื่อเพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกไหมเนื่องจากอายุเยอะแล้วไม่รู้จะตายวันตายพรุ่งยอมรับว่า ไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองเพราะตามองไม่เห็นส่วนสุขภาพที่ผ่านมานั้นค่อนข้างจะมีปัญหาแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น ยังมีความดันสูง โดยเปิดใจเป็นครั้งแรก บอกเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมาตลอดถึงการจากไปของพระเอกคู่ขวัญมิตรชัยบัญชาที่เสียชีวิตขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วว่าตนก็มีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นเพราะถ้าวันนั้นตนไปถ่ายทำคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ซึ่งในบทตนต้องอยู่บนเครื่องบินและต้องสื่อสารกับนักบินถึงทิศทางการบินแต่วันนั้นตนต้องไปถ่ายทำภาพยนตร์อีกเรื่องที่มีกำหนดจะลงโรงฉายเจ้าตัวเผยทั้งน้ำตาและขอโทษขออโหสิกรรมสงสารเขาตัวเรารู้สึกผิดเพราะวันที่เขานั้นโหนบันไดลิงเขาคงลืมไปว่าข้างบนไม่ใช่เรามีแต่นักบินเอาหมวกเอาเสื้อเราไปคลุมไว้สคริปต์บอกให้บินไปทางโน้นทางนี้เราไม่ได้บอกนักบินว่าต้องทำอย่างนี้นะนึกว่าจะมีคนอื่นมาทำหน้าที่มาบอกเขาแทนนักบินก็ไม่รู้เรื่องว่าจะบินไปทางไหนพูดถึงเรื่องนี้ทีไรแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกบาปรู้สึกเสียใจ